สวัสดีค่ะ เลือด ฉันต้องการเลือด ฉันต้องการเลือดบริสุทธิ์ เอ๊ะ ออกไปเอาเลือดบริสุทธิ์มาให้ฉันซะ
โอ้ยินดีต้อนรับ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนสิ โอ้ย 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 เอ๊ะ สวยจริงๆ แต่ห้องก็รกจริงๆ
เด็กใหม่เหรอ
ครับ ผมเพิ่งย้ายเข้ามาวันนี้ ชื่อเมมิยะไอโอ
ถอดออกซะ
ฮะ นี่มันจะเร็วไปหน่อยนะครับ
ถอดออกซะ
ถอดเหรอ เข้าใจแล้วครับ ร่างกายผมพร้อมแล้ว
มาฮิโร่มีนักเรียนใหม่
เฮ้ย
นะ
เฮ้
นายคิดจะทำอะไรของนายเนี่ยไอ้โรคจิต
ไม่ใช่อย่างที่คิดอะ